กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเรื่องราวของความรักสามเศร้าความรักที่ไม่ลงตัวในหัวข้อข่าวตามเพจต่างๆตามสำนักข่าวบอกว่าผัวเก่าไปยิงผัวใหม่พอมันเป็นหัวข้อข่าวแบบนี้ก็มีผู้คนมากมายเข้าไปแสดงความคิดเห็นบางคนก็บอกว่าสมควรแล้วบางคนก็บอกว่าน่าจะยิงให้ตายทั้งคู่แต่สุดท้ายท้ายสุดพอผมไปหาข้อมูลจริงๆเรื่องนี้โคตรสลับซับซ้อนครับเพื่อนๆเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆถ้าเราฟังดีๆถ้าเราวิเคราะห์ดีๆมันจะเป็นเรื่องราวของคนหนึ่งอยากเลิกแต่คนหนึ่งไม่อยากลาผมก็เลยอยากจะนำเรื่องราวนี้มาสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้เกิดจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับเพื่อนๆสามีชื่อว่านายโชคไพบูลย์ทิพย์สุขอายุ 38 ปีเขาเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับเพื่อนอยู่ที่บ้านโคกไม้แดงตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีและเขามีภรรยาชื่อว่านางสาวการทิตาศรีชาลีอายุ 24 ปีครับเพื่อนๆเป็นภรรยาเด็กเป็นภรรยาสาวสวยหน้าตาดีครับเพื่อนครอบครัวนี้มีบุตรด้วยกัน1คนแรกเริ่มเดิมที2คนผัวเมียนี้ก็ใช้ชีวิตแบบปกติแบบคู่ผัวตัวเมียทั่วๆไปแบบชาวบ้านทั่วๆไปครับเพื่อนๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่สุดท้ายท้ายสุดพอเนิ่นนานไปครับเพื่อนๆความรักชักจะจืดชักจะจางความรักชักจะมีปัญหาครับเพื่อนๆตัวฝ่ายสามีเองเป็นคนขี้หึงขี้หวงครับเพื่อนๆเมื่อมีภรรยาสาวเมื่อมีภรรยาหน้าตาดีโชคไพบูลย์ก็เลยออกลูกหึงหวงครับเพื่อนๆจำกัดบริเวณภรรยาไม่อยากให้ภรรยาออกไปข้างนอกไม่อยากให้พูดคุยกับใครจึงทำให้ภรรยาเกิดอาการอึดอัดเกิดอาการไม่อยากอยู่ด้วยครับเพื่อนๆสองคนนี้ก็เลยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำครับเพื่อนๆประกอบกับสถานะการเงินของครอบครัวไม่ค่อยจะดีครับเพื่อนๆติดติดขัดขัดก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้สองคนนี้มักมีปากมีเสียงกันจนในที่สุดนะฝั่งภรรยาก็คือนางสาวกันทิตาเนี่ยก็เลยได้ตัดสินใจเลิกลากับโชคไพบูลย์ครับเพื่อนๆบอกว่าเลิกลาเถอะบอกว่าแยกกันเถอะไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ไปก็มีแต่ปัญหาอยู่ไปก็มีแต่ทะเลาะกันตรงนี้ฝ่ายกันทิตาเองบอกแบบนั้นแต่ฝ่ายโชคไพบูลย์ไม่ได้คิดแบบนั้นครับเพื่อนๆโชคไพบูลย์ยังมองว่ากันทิตายังเป็นเมียเขาอยู่ยังคงเป็นคนในครอบครัวเขาอยู่ก็เลยตามหึงตามหวงตามราวีโดยตลอดครับเพื่อนๆกันทิตาเองก็พยายามแยกออกไปอยู่ต่างหากพยายามหาคนใหม่มาเยียวยาจิตใจ ส่วนโชคไพบูลย์ก็พยายามตามง้อคืนดีก็พยายามตามราวีอยู่เรื่อยๆมันเหมือนตัดบัวยังเหลือใยตัดอะไรก็ตัดได้แต่อย่าตัดใจจากช่องผมเลยไม่เกี่ยวนะครับนะมันเป็นการคาราคาซังมันเป็นการไม่เข้าใจกันของคนทั้งสองคนครับเพื่อนๆคนหนึ่งอยากไปแต่คนหนึ่งอยากรั้งไว้นั่นเองครับเพื่อนๆสุดท้ายแล้วนะครับกันทิตาก็เลยตัดสินใจไปคบหากับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายนพเดชมั่นเรืองศรีอายุ 41 ปีครับเพื่อนๆคนคนนี้เป็นหนุ่มโรงงานหน้าตาดีครับเพื่อนๆนพเดชเองนะครับก็เลิกลากับภรรยามาครับเพื่อนๆนพเดชเองก่อนหน้านั้นมีครอบครัวเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆเขามีลูกกับภรรยาเก่า3คนแต่ว่าเขาเลิกลากับภรรยาเขาด้วยดีครับเพื่อนๆมีการเซ็นใบหย่ามีการส่งเสียเลี้ยงดูบุตรถึงเดือนละ 30,000 จึงทำให้นพเดชเนี่ยเป็นโสดแบบ 100% ครับเพื่อนๆภรรยาของเขาเองไม่ได้ติดใจในการเลิกลาแต่ว่าฝ่ายของกันทิตาที่มาคบหากับนพเดชเองเนี่ยฝ่ายสามีก็คือโชคเนี่ยไม่ได้คิดเหมือนอดีตภรรยาของนพเดชโชคยังคิดว่ากันทิตาเนี่ยเป็นเมียของตัวเองแล้วมาเล่นชู้กับนพเดชครับเพื่อนๆเป็นการแอบคบกันเป็นการแอบกินกันเพราะว่าโชคไพบูลย์คิดว่ากันทิตายังเป็นเมียเขาอยู่ครับเพื่อนๆตรงนี้เองก็เลยกลายเป็นเรื่องบาดหมางกลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างคน3คนครับเพื่อนๆตอนนี้มันมีนพเดชเข้ามาร่วมแจมด้วยครับเพื่อนๆนพเดชเองรับเคลียร์รับเคมภรรยาของคนอื่นทั้งที่ภรรยาของคนอื่นก็ยังคาราคาซังสุดท้ายท้ายสุดเหตุการณ์บานปลายเหตุการณ์ใหญ่มันมีจุดเริ่มต้นมาจากวันที่ 26 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 ครับเพื่อนๆวันนั้นเองช่วงเวลาประมาณเช้าๆโชคไพบูลย์กับกันทิตาก็ได้พูดคุยกันถึงประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเรื่องหนี้สินไม่ว่าจะเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องของการหย่าร้างกันตรงนี้เองมันยังตัดไม่ขาดมันยังเคลียร์ไม่ได้มีการลงไม้ลงมือทำร้ายกันครับเพื่อนโชคไพบูลย์ได้ทำร้ายร่างกายกันทิตาครับเพื่อนแล้วกันทิตาเนี่ยได้ไปแจ้งความบอกว่าโชคไพบูลย์เนี่ยทำร้ายร่างกายตามราวีเขาเขาอยากเลิกกับโชคไพบูลย์แต่ว่าโชคไพบูลย์ไม่เลิกลาตรงนี้เองกันทิตาได้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.ศรีมหาโพธิ์ครับเพื่อนหลังจากนั้นนะครับโชคไพบูลย์เองก็ได้หอบลูกหอบเต้านะครับพยายามตามหากันทิตานะครับจนในที่สุดก็มารู้ว่ากันทิตาแอบมาหลบอยู่ที่บ้านนพเดชครับเพื่อนเป็นรังรักของเขาเป็นรังชู้ของเขานี่คือความเข้าใจของโชคไพบูลย์ครับเพื่อนโชคไพบูลย์ก็เลยนำลูก1 ขวบนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อมาหากันทิตาในช่วงบ่ายๆของวันที่ 26 ครับเพื่อนๆมาเคลียร์ปัญหากันอีกรอบหลังจากที่โชคไพบูลย์มาถึงบ้านนพเดชก็มีการพูดคุยเจรจาของคน3คนนี้เกิดขึ้นนั่นก็คือนพเดชโชคไพบูลย์แล้วก็กันทิตา โดยมีพยานนั่นก็คือลูกของกันทิตากับโชคไพบูลย์ครับเพื่อนๆลูกขวบเศษต้องมานั่งฟังพ่อแม่ทะเลาะกันครับเพื่อนเป็นภาพที่ไม่น่าเกิดขึ้นเป็นภาพที่ไม่น่าจดจำของเด็กวัยขวบเศษครับเพื่อนๆสุดท้ายท้ายสุดนพเดชก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาครับเพื่อนๆโดยการให้เงินโชคไพบูลย์ไป 10,000 บาทเพื่อไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าหนี้สินมีปริมาณมากเท่าไหร่ที่โชคไพบูลย์กับการทิตาสร้างไว้ครับเพื่อนแต่แผลนั้นนพเดชให้ไป 10,000 บาทแล้วก็บอกว่าออกจากบ้านผมไปได้แล้วอย่ามายุ่งกับภรรยาผมอย่ามายุ่งกับแฟนผมเมื่อได้เงินจากนพเดชโชคไพบูลย์ก็พาลูกกลับบ้านแต่โดยดีครับเพื่อนการกลับบ้านครั้งนี้นพเดชกับกันทิตาคิดว่าเรื่องมันจะจบเรื่องมันคงไม่มีอะไรแล้วแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ครับเพื่อนโชคไพบูลย์กลับไปถึงบ้านก็ไปบอกอดีตพ่อตาหรือว่าพ่อของการทิตาว่าเขาถูกนพเดชเหยียดหยามเยาะเย้ยครับเพื่อนโชคไพบูลย์คิดว่าการที่นพเดชให้เงินมา 10,000 บาทคือการเยาะเย้ยเขาคือการดูถูกเขาคือการซื้อเมียเขาครับเพื่อนนี่คือความคิดของโชคไพบูลย์ที่นำไปบอกกับอดีตพ่อตาเขารู้สึกโกรธแค้นมากๆเขารู้สึกเจ็บใจมากๆมันเป็นการหยามเกียรติมันเป็นการหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอย่างเขาแต่เขาไม่อยากทำอะไรต่อหน้าลูกเขาบอกเพียงสั้นๆกับพ่อตาว่าถ้าเขาไม่มีความสุขทุกคนก็จะไม่มีความสุขนี่คือคำพูดสุดท้ายของนพเดชครับเพื่อนๆสุดท้ายแล้วนะครับเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในค่ำคืนของวันที่ 27 ครับเพื่อนๆช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครับเพื่อนๆตรงนี้เองเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเพื่อนๆเขาเก็บความแค้นมาเป็นระยะเวลาข้ามวันครับเพื่อนๆเขาก็เลยบุกเข้าไปในบ้านของนพเดชหลังจากนั้นเขาก็ใช้ด้ามปืนลูกซองสั้นครับเพื่อนๆกระแทกไปที่กระจกบานประตูครับเพื่อนๆแล้วเขาก็เข้าไปในบ้านของนพเดชขณะที่นพเดชกับกันทิตากำลังนั่งฉลองนั่งดื่มนั่งกินกันอย่างมีความสุขภายในบ้านทันทีที่เห็นโชคไพบูลย์เข้าไปนะครับกันทิตากับนพเดชก็ลุกขึ้นจากวงสังสรรค์ก็ลุกขึ้นจากวงเล่าครับเพื่อนหลังจากนั้นนะครับโชคไพบูลย์ไม่พูดพร่ำทำเพลงดึงกันทิตามาตบหนึ่งฉากครับเพื่อนเรียกได้ว่าตบฉากใหญ่ตบกันเลือดกบปากกันเลยทีเดียวเมื่อนพเดชเห็นแบบนั้นแล้วเหมือนจะไม่ดีเหมือนจะไม่เข้าท่านพเดชก็เลยวิ่งออกจากบ้านมาครับเพื่อนเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับกันทิตาก็วิ่งตามมาติดๆทันใดนั้นเองนะครับโชคไพบูลย์ก็เดินออกมาจากบ้านแล้วก็สาดกระสุนไปใส่นพเดช2 นัดครับเพื่อน โป้งโป้งนี่คือ2นัดที่เข้าเต็มเต็มร่างของนพเดชครับเพื่อนๆทำให้นพเดชถึงกับเซถลาถึงกับเสียทรงกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆกระสุนเข้าบริเวณแผ่นหลังทะลุมาถึงข้างหน้าเลยครับเพื่อนๆเป็นกระสุนลูกปลายลูกกระจายครับเพื่อนๆหลังจากที่นพเดชโดนยิง2นัดติดจึงทำให้นพเดชตัดสินใจวิ่งเอาชีวิตรอดครับเพื่อนๆตรงนี้เองนพเดชได้พากันทิตาวิ่งเข้าไปในซอยครับเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรมหรือว่าเป็นฟ้าดินกำหนดซอยตรงนั้นมันเป็นซอยตันครับเพื่อนๆมันไม่สามารถหนีไปทางไหนได้แล้วครับเพื่อนเป็นซอยตันอยู่ในหมู่บ้านเงินทองซิตี้ครับเพื่อนสุดท้ายแล้วโชคไพบูลย์ก็เลยวิ่งไปตามทันหลังจากนั้นโชคไพบูลย์ก็พยายามฉุดกระชากลากถูกันทิตาออกจากตัวนพเดชเนื่องจากว่าในขณะนั้นกันทิตาก็เข้าไปพยุงเข้าไปประคองตัวนพเดชที่ถูกยิงด้วยกระสุนปืนครับเพื่อนสุดท้ายแล้วก็เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันในระหว่างนั้นเองนพเดชพยายามร้องขอชีวิตครับเพื่อนเขาพยายามบอกว่าปล่อยผมไปเถอะอย่ายิงผมเลยผมยอมแล้วนี่คือคำพูดของนพเดชแต่ตรงนั้นเองมันสายไปเสียแล้วครับเพื่อนเมื่อโชคไพบูลย์ตัดสินใจขั้นสุดท้ายเหนี่ยวไกไปที่นพเดชอีกหนึ่งนัดครับเพื่อนตรงนี้เองเข้านพเดชแบบตรงๆแบบเต็มๆเนื่องจากว่าเป็นการจ่อยิงครับเพื่อนหลังจากนั้นโชคไพบูลย์ก็ปล่อยให้ร่างของนพเดชนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ฉุดเอาภรรยาเขาก็คือการทิตาขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปด้วยครับเพื่อนสุดท้ายแล้วก็มีชาวบ้านร้านตลาดมีพลเมืองดีที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นได้โทรแจ้งกู้ภัยได้โทรแจ้งตำรวจเพื่อมาทำการช่วยเหลือนพเดชครับเพื่อนแต่ตรงนี้มันไม่ทันครับเพื่อนนพเดชเองได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกยิงด้วยคมกระสุนปืนเขาก็เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากนั้นนับตัวของกันทิตาและโชคไพบูลย์หนีไปไหนไม่มีใครรู้ครับเพื่อนผ่านไปวันแล้ววันเล่าผ่านไปเพียงหนึ่งวันแน่เราจะพูดเหมือนนานทำไมก็ไม่รู้นะครับนะหลังจากเขาก่อเหตุเพียงหนึ่งวันครับเพื่อนเขาก็ปล่อยภรรยาเขากลับมาเพื่อมาดูแลลูกครับเพื่อนถ้าเขาจะฆ่าภรรยาของเขาก็กลัวว่าลูกจะเป็นกำพร้ากลัวว่าลูกจะไม่มีแม่ไม่มีคนดูแลตอนที่เขาไปติดคุกครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของโชคไพบูลย์ก็เดินทางมามอบตัวที่สภ.ศรีมหาโพธิ์ครับเพื่อนซึ่งความจริงแล้วนะครับสถานีตำรวจที่รับผิดชอบพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือสภ.ระเบาะไผ่ครับเพื่อนตรงนั้นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะมีการส่งตัวจากสภ.ศรีมหาโพธิ์มาที่สภ.ระเบาะไผ่เพื่อดำเนินคดีกับโชคไพบูลย์ครับเพื่อนโชคไพบูลย์เองโดนตั้งข้อหาใหญ่ๆก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับเพื่อนตรงนี้เอง288มาตรานี้ระบุโทษไว้ว่า 15 ถึง 20 ปีนี่คือโทษต่ำสุด โทษสูงสุดก็คือตลอดชีวิตและก็ประหารชีวิต ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของคดีขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานขึ้นอยู่กับคำให้การของผู้ก่อเหตุของพยานแวดล้อม ตรงนี้เองก็ไม่รู้ว่าศาลจะสั่งตัดสินจำคุกโชคไพบูลย์กี่ปี เขาจะใช้ชีวิตในเรือนจำจริงๆกี่ปีอันนี้ไม่มีใครทราบขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับจังหวะถ้าหากมีอภัยบ่อยๆทำตัวดีๆเขาอาจจะติดคุกจริงๆแค่ 7-8 ปีก็ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกหรืออาจจะติดคุกจริงๆแค่9 ปี 10 ปีก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นี่คือเส้นทางสายนักโทษของโชคไพบูลย์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าสุดท้ายท้ายสุดก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วแต่ฟ้าดินกำหนดนี่ก็คือเรื่องราวของความรักสามเศร้าที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังคนหนึ่งอยากเลิกลาอยากเริ่มต้นใหม่แต่คนหนึ่งยังรักไม่ยอมตัดไม่ยอมจบสุดท้ายท้ายสุดคนที่ซวยก็คือคนที่เข้ามาใหม่เป็นมือที่3ถูกมองไปเป็นแบบนั้นเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เรื่องราวที่ผมเล่าไปหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอบคุณจากใจจริงขอบคุณครับผม